ถ้ายิ้มแล้วเห็นฟันดำอาจทำให้ความมั่นใจในการยิ้มลดลง สาเหตุของฟันดำอาจเกิดจากฟันผุวัสดุอุดฟันเก่า หินปูนคราบชากาแฟ ฟันตาย เป็นต้นค่ะ วิธีแก้ไขคือคุณหมอจะตรวจดูว่าสาเหตุของฟันดำนั้นเกิดจากอะไร แล้วแก้ไขตามสาเหตุค่ะ ยกตัวอย่างเคสนี้สาเหตุของฟันดำเกิดจากวัสดุอุดฟันเก่า วิธีแก้ไขก็คือรื้อวัสดุอุดฟันเก่าและอุดฟันใหม่ ส่วนกรณีนี้สาเหตุเกิดจากคราบชา กาแฟ บุหรี่ หินปูน หลังจากที่ขูดหินปูนออกหมดเรียบร้อยแล้ว สีฟันก็กลับมาเป็นปกติแล้วค่ะ ส่วนกรณีนี้สาเหตุเกิดจากมีฟันผุใหญ่ วิธีแก้ไขคือก็เอาส่วนที่ผุออกและอุดฟันใหม่ จะเห็นว่าฟันไม่ดำแล้วนะคะ ในเคสนี้สาเหตุของฟันดำเกิดจากฟันตาย วิธีการแก้ไขคือรักษารากและใส่ครอบฟันเพื่อแก้ไขสีฟันให้กลับมาเป็นปกติค่ะ ในเคสนี้สาเหตุฟันดำเกิดจากฟันผุ วิธีการแก้ไขคือการอุดฟันจะทำให้สีฟันกลับมาเป็นปกติค่ะ ก็พอจะได้ไอเดียกันแล้วนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วและยังมีคำถามเพิ่มเติม สามารถฝากคำถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพฟันทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ ID ไลน์ตามนี้ค่ะ สำหรับใครที่ต้องการรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพฟันก็อย่าลืมกดติดตามที่มุมด้านล่างขวาตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของหมอโอนะคะ สำหรับวันนี้หมอโอคงต้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ